ฮัลโหล test 1 2 3 4 1 2 3 4แม่ผมว่าผมปล่อยนานเกินไปแล้วนะครับที่จริงจะ ลงคลิปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเอาอีกแล้วมาอย่างนี้อีกแล้วนะครับผม นะครับ จริงๆช่วงนี้เนี่ยถามว่าผมมีเวลาทำคลิปไหม คือไม่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้สึกว่าผมแม่ง ไม่ยอมลงคลิปเพราะว่าแบบมึงแบบ ขี้เกียจอะไรอย่างนี้นะครับแต่ความจริงคือ ผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับทุกคน คือผมกำลังคิดอยู่ นะครับ ว่า เราจะทำคลิปต่อไปยังไงดีเราจะแบ่งเวลา ยังไงดีนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมวางแผนชีวิตอยู่นะครับ คือวางแผนชีวิตนะครับว่า จะทำยังไงต่อไปดีนะครับผมกับแนวทางด้านนี้เพราะว่าผมพูดตรงๆว่าชีวิตตอนนี้ผมลำบากมากเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้คือผมลำบากจริงๆนะครับผมถ้าให้พูดตรงๆแบบ ตรงๆกันเลยนะครับแบบว่าไม่แบบมีกั๊กแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีกั๊กแบบว่าทางการอะเอาแบบคุยกันตรงๆเลยนะครับคือชีวิตผมตอนนี้ลำบากมากทั้งครอบครัวผมทั้งตัวผมเองนะครับ ลำบากนะครับ มันเป็นปัญหาชีวิตของ เด็กคนนึงนะครับ ที่โตมา กับ เกมอะไรอย่างนี้โดยที่มันไม่เคย ดำเนินการชีวิต ให้ตัวเองดีขึ้นเลยหรือพัฒนาตัวเองเลยนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยผมอยู่ช่วงที่กำลัง สับสนและกำลังหาแนวทางการพัฒนาตัวเอง อย่างจริงจังนะครับผม เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนั่นเอง และอีกอย่างช่วงนี้ผมฝึกงานด้วยของ วิไลที่ผมศึกษานะครับผมตอนนี้นะครับก็เลยแทบไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผม ถ้าได้ทำอีกทีจริงๆเนี่ยคืออาจจะตอนเปิดเทอมนะครับผมหาเวลาวันเสาร์อาทิตย์ทำให้นะครับเหมือนเดิม คือช่องผมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับแต่ว่าเวลามันมีน้อยเหลือเกินที่จะทำนะครับส่วนช่องเล่นเกมผมว่าจะไป cast เกมตั้งหลายๆคลิปละนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ทำสักที ก็เลยกลายเป็นว่าผมทิ้งหายไปจนคนดูสงสัยงงกันหมดนะครับ จะพี่ๆน้องๆที่เข้ามาผมไม่รู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องในช่องผมก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมแต่ว่าเอาเรื่องนั้นก็ไว้ก่อนครับ ก็ขอบคุณจริงๆที่ติดตามอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังลิ้นพันนะครับ นะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีเวลาอยู่ก็เลยมาอัดคลิปนี้ซะเลยนะครับผมเพราะว่ายังมีเวลาอยู่ครับก่อนผมจะออกไปฝึกงานในวันนี้อีกนะครับผม นะครับผม โอเค ก็ถามว่าผมมีโปรเจกต์ที่ทำไหมที่จริงจะลงแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเพราะว่ามันเป็นคลิปของ ผมฝึกภาคไทยนะครับของ One Punch Man นั่นเองนะครับผม ฝึกภาคไทยนะครับ เจ็บคอนะครับเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยนะครับ นะครับ โอเค ที่จริงผมลงไปแล้วแต่มันติดลิขสิทธิ์นะครับผมเพราะว่า ผมก๊อปมาทั้งดุ้นเลย <laughs> มันเลยติดลิขสิทธิ์นะของออฟไปนั่นเองนะครับผมก็เลย จะ ทำใหม่นะครับผมเดี๋ยวทำใหม่ขอให้ทุกคนตั้งตารอกันต่อไปส่วนตอนนี้นะครับ เห็นอยู่หน้านิเกะนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมไม่รู้จะเอา background ไหนมาแปะนะครับ <laughs> ก็เลยเอาตรงนิเกะมาแปะก่อนละกันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นิเกะนะครับหรือว่าคนที่ชอบเล่นเกมนิเกะเป็นชีวิตจิตใจแบบผมนะครับก็สามารถมาเล่นกันได้แล้วตอนนี้นิเกะมีครบรอบฉลอง 2.5 ปีนะแหมผมนี่โปรโมทให้เลยนะเพราะว่าเป็นเกมรักของผมเหมือนกันนะเกมเยียวยาจิตใจของผู้คนนะ <laughs> นะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับเขาแจกเยอะมากแล้วก็ มีนิเกะคนใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็คือ Little Mermaid นั่นเองนะครับฟองน้ำของเรานะครับน้องฟองน้ำ คิดอะไรเนี่ยโอเคนะก็ใครที่รอเกมนิเกะก็เดี๋ยวผมจะทำให้ก็แล้วกันเพราะตอนนี้ผม อัดไม่ทันนะที่จริงจะอัดแล้วครับแต่ว่าไปนั่งสุ่มตอนอยู่ในห้องน้ำนะครับ สุ่ม Little Mermaid แล้วออก2โลครับ ออก2คนเลยนะครับ ผมได้ limited ด้วยอะ ถ้าคุณไปสุ่มอะไรในห้องน้ำวะโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะคือจะให้อธิบายปัญหาก็หลักๆประมาณนี้มันเป็นปัญหาของชีวิตส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่ง จะอธิบายเน้นๆเนี่ยผมว่ามันต้องมีคนที่แบบเป็นเหมือนผมอะต้องเข้าใจนะครับผม ใครที่ ยังรอติดตามผมก็ขอให้ติดตามกันต่อไปผมไม่ได้เป็นช่องที่แบบว่าทำคลิปขึ้นมาเพื่อสร้างกระแสอะไรทุกคนมารออย่างนี้นะเพื่อกอบโกยรายได้มันไม่ใช่นะครับผม มันไม่ใช่เลยจริงๆทุกวันนี้ยังสร้างรายได้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะเพราะว่าช่องเนี่ยมัน ไม่มีความครีเอทีฟยูทูบเขามองว่าช่องผมปัญญาอ่อนนะ <laughs> นะครับผมก็พยายามปรับอยู่นะครับคือช่องผมถึงบอกว่าจะไปทำช่องใหม่แทนนะเพราะว่า ช่องเก่าเนี่ยเอาไว้ทำคลิปแบบว่าพากย์นะครับผมเผื่อมันติดลิขสิทธิ์อะไรขึ้นมาเนี่ยผม ต้องเอามาแก้อย่างเงี้ยแล้วแบบ มันวนๆอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สักทีนะครับ ผมก็เลยอยากทำช่องเล่นเกมด้วยนะครับอีกช่องหนึ่งจะได้แยกๆไปเลยนะครับ มันจะไม่สบายเลยนะครับแต่ช่างมันนะครับไม่สบายก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าผมกลับมาผมก็ออกกำลังกายใช่ผมกลับมาอย่างแรกนะผมฝึกงานเสร็จนะกลับมาออกกำลังกายเดี๋ยวผมไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังเลยก็ได้ว่าแต่ละวันผมทำอะไรบ้างจะได้รู้ว่าผมมีเวลาไหมนะครับผม แล้วตื่นเช้ามาปุ๊บนะครับเข้านิเกะนะครับเข้านิเกะก่อนเลยนะครับตื่นเช้ามาเข้านิเกะนะเพราะว่าติดนิเกะจริงนะครับตื่นมาเข้านิเกะนะครับเอ้ยไม่ดิเอาแบบ ละเอียดเลยนะตื่นมานะ เก็บที่นอนนะครับผมเก็บที่นอนก่อนเลยนะครับแล้วที่นอนไปวางไว้นะครับเคลียร์พื้นที่นะครับเพราะเผื่อตอนเย็นกลับมาเนี่ยออกกำลังกายนะครับ นะครับแล้วก็เข้าโทรศัพท์ดูว่าแบตเต็มไหมแล้วก็เข้านิเกะนะครับไป login แป๊บหนึ่งนะครับถ้ามีเวลาว่างก็จะเข้าไปฟาร์มสักนิดหน่อยแล้วค่อยกลับมาตอนเย็นแล้วฟาร์มต่อประมาณนี้นะครับผม พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเก็บที่นอนเข้านิเกะปั๊บ login เรียบร้อยไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะครับออกมาก็แต่งตัวนะครับดูเวลามีเวลาเหลือไหมเหลือก็ เข้านิเกะอะไรอย่างงี้นะครับผม ไม่ก็ดู YouTube ประมาณนี้นะครับเอาง่ายคือผมเป็นเด็กติดเกมอ่ะเอาง่ายนะครับผมง่ายๆครับเป็นก็แค่เด็กคนหนึ่งที่ติดเกมนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปออกฝึกงานนะครับผมฝึกงานนะฝึกงานของ สาขาที่ตัวเองศึกษาอยู่นะครับผมเสร็จปั๊บเลิกงานมาประมาณ6โมงอันนี้ผมตัดมาเลยนะ6โมงเลยนะเพราะว่าพออยู่ที่ทำงานเนี่ยยังไง คนในช่องก็ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว <laughs> นะครับผมเพราะผมไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นงานของตรงนู้นมันไม่เกี่ยวกับตรงนี้แล้วไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์ผมแล้วนะครับผมก็พอกลับมาปุ๊บเนี่ย6โมงก็ออกกำลังกายประมาณ 1-2 ชั่วโมงไม่สิ1ชั่วโมง2ชั่วโมงบ้างแล้วแต่วันนะครับแล้วแต่วันบางวันก็ออกประมาณ40นาทีบ้างก็มีนะครับผมแล้วแต่วันเพราะว่า ก็แล้วแต่เงินที่กินไปด้วยครับนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าช่วงนี้ผมลำบาก ตามนั้นครับ ก็ประมาณนี้เสร็จปุ๊บก็มันเหนื่อยนะครับผม มันเหนื่อย พอออกกำลังกายเสร็จแล้วมันเหนื่อยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาผมทำคลิปเนี่ยจะเริ่มทำวันศุกร์นะครับบางทีก็ทำดองๆไว้แล้วค่อยไปลงวันเสาร์อาทิตย์นะครับประมาณนี้เนาะทุกคนก็จะเห็นคลิปผมเนี่ยส่วนใหญ่จะลงวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะครับแต่บางทีผมลงไปเนี่ยคนก็ไม่ค่อยเข้ามาดูนะผมก็เลยคิดว่าเราจะลงเปลี่ยนวันดีไหมนะครับเพราะผมก็คิดถึงคนดูเหมือนกันนะว่าแบบ ทำไมคนดูเราไม่ดูเพราะว่าเราหายไปนานแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้นะผม ก็แบบ กังวลนะครับประมาณนั้นว่าเราจะทำต่อไป ได้อีกไหมเพราะคนดูก็เริ่มไม่ค่อยดูแล้วแต่ว่าผมก็อยากทำต่อไปนะครับเพราะผมก็ ชอบพากย์คลิปนะครับผมชอบพากย์คลิปอยู่ นะครับแต่ก็ชอบออกกำลังกายด้วยนะครับตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจเลยว่าแนวทางการเดินทางของ YouTube ของผมเนี่ยมันจะสิ้นสุดในสักวันไหมหรือว่ามันจะ ประสบความสำเร็จนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าผมก็มีหลายอาชีพที่ผมอยากเป็นนะครับและใฝ่ฝันไว้นะครับผม ทุกคนไม่ต้องแปลกใจทำไมผม หัวโล้นนะครับเอาแบบหัวโล้นๆเลยหัวโล้นๆนะครับ เพราะว่าผมร้อนนั่นเองตัดผมมาช่วงนี้หน้าร้อนนะครับก็ตัดผมไปเลยนะครับและอีกอย่างผมรู้สึกว่าผมตอนผมส่องกระจกแต่ละทีเนี่ยผมมันเบี้ยวๆนะครับผมตัดเองนะผมทรงผมตัดเองนะผมบอกก่อนนะอันนี้เหมือนเผื่อมีใครไม่รู้นะครับผม มันร้อนอะเอาง่ายก็เลยแบบตัดทรงนี้ไปเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่มานั่งคุยกับทุกคนแล้วก็มาชี้แจงนะครับว่าเพราะอะไรทำไมถึงยังไม่ลงคลิปแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะเมื่อไหร่พี่จะลงคลิปครับ react ช่องผมหน่อยนี่ทำไมผมต้อง react ให้คุณนะครับ ทำไมผมต้อง react ให้คุณนะครับ คุณได้โปรโมทผมเหรอ <laughs> ก็ผมได้เล่าให้หมดแล้วนะว่าเล่าให้แบบสุดๆแล้วตรงสุดๆแล้วที่มันออกมาได้แค่ดีจริงๆครับ ผมอยากให้รู้ได้แค่ดีจริงๆส่วนอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่แบบว่า ผมไม่อยากให้ใครเข้ามาก้าวก่ายแบบพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะประมาณนั้นเนาะ ผมบอกให้นี่คือตรงที่สุดที่ผมบอกให้ได้แล้วนะครับจริงๆนะครับทุกคน ผมไม่ใช่พวกที่แบบว่า พูดไปเรื่อยโกหกอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับผม ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะผมไม่มีเวลาให้จริงๆแล้วผมมอง สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไว้เป็นอันดับแรก นะสำคัญที่สุดแล้วมันดีต่อผมเนี่ยเป็นอันดับแรกนะครับผม ถามว่าเดี๋ยวจะลงคลิปแน่นอนครับ ถ้าลงคลิปอะลงแน่นอน อาทิตย์นี้ต้องได้ลงแน่นอน ผมจะลงคลิปให้ได้ แต่ทุกคนต้องให้เวลาผมหน่อย เพราะว่า คลิป ที่ผมจะทำเนี่ยมันเคยทำไปแล้วนะครับผม มันเคยทำไปแล้ว มันไม่ใช่คลิปเก่านะครับ มันเคยทำไปแล้วที่ผมบอกว่าเป็นคลิปภาค One Punch Man นั่นเอง เคยทำไปแล้ว แต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์เรื่องซาวแท็กในคลิปของเขานะครับผม ธรรมดา ก็เลยผมว่าเดี๋ยวจะเอามาแล้วจะมาตัดให้มัน เขาเรียกว่าอะไร ให้มันดีกว่านี้นะครับ ให้ YouTube เขายอมรับให้ได้นะครับผม ถ้า YouTube ยอมรับไม่ได้ก็รอบนี้เดี๋ยวผมจะไปลงใน TikTok ผมเคยลงใน TikTok แล้วบางทีมันยังติดเลยก็มีนะครับ เพราะว่าลิขสิทธิ์มันแรงจริงนะครับผม เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยสมัยนี้นี่มันแรงนะ ทุกคนต้องทำอะไรที่มันสร้างสรรค์เนาะ เผื่อใครที่อยากจะทำ อะไรที่มันสร้างสรรค์เนี่ยทำให้มันดีกว่าต้นฉบับนะครับ หรือว่าทำแบบเคารพต้นฉบับให้มากที่สุดประมาณนั้นเนาะ ผมก็เพิ่งเริ่มเข้าใจนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็เป็นเด็กเกรียนนะครับ เอาคลิปเขามาพากย์มั่วซั่วมั่วโลตัวตัวหล่อแหลไม่แปลกใจนะที่เวลาผมพากย์คลิปนรกมันจะดังนะครับ เพราะเคยเป็นเด็ก มาก่อน <laughs> โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ขอบคุณด้วยที่เข้ามารับชมนะครับ รับฟังในคลิปนี้นะครับ รับฟังความเห็นใจ ไม่ใช่ความเห็นใจดิ ความจริงจากใจของผมที่พูดออกไปให้ทุกคนฟังในคลิปนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตาม ผมต่อไปถ้ายังชอบนะครับ แต่ถ้าใครที่รอไม่ได้ผมก็ยินดีที่ทุกคนก้าวไปเหมือนกันนะครับ ผมยินดีครับ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมาเสียเวลา แล้วต้องมานั่งรอความหวังลมๆแล้งๆจากผมนะครับ เผื่อสักวันหนึ่งเนี่ยผมอาจจะหายไป แบบ หายไปเลยอ่ะ แบบไม่ได้มากลับมาตอบหรือมาลงคลิปมามองหน้าทุกคนอย่างนี้นะครับ อาจจะหายไปเลย เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะอยู่ได้นานไหม แต่ผมไม่ได้เป็นอะไรนะ ผมไม่ได้เป็นอะไร ผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นโรคอะไรนะ <laughs> ผมแค่พูดเฉยๆว่าเผื่อสักวันเนี่ยผมอาจจะหายไปนะครับผม หายไปในที่นี้คือแบบ ผมก็ไม่รู้อะบางทีจะหายไปเหมือนแบบคนดังอะไรเงี้ยนะครับผม ผมคิดว่าเขาน่าจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าที่ของเขาอะนะครับ มันจะมีหน้าที่ของเขานะครับ แบบนั้น ผมก็ยังไม่มั่นใจ แต่ผมคงไม่หายไปอย่างนั้นนะ ถ้าหายไปจริงๆผมอาจจะมาแจ้งเตือนทุกคนนะ ผมไม่มีเก็บอยู่ละนะครับผม อาจจะมาแจ้งเตือนทุกคนนะว่า ผมอาจจะไม่ได้ทำแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าอาจจะหายไปนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ดูอย่าง ผมยกตัวอย่างอย่างพี่แบงค์กาโม่นะครับผม ที่ทุกคนรู้จัก แบงค์กาโม่ Game Caster นะครับ อันนี้น่าจะรู้จักอยู่แล้ว เป็น gaming ท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยดูมาบ่อยมาก และแกดังในเรื่องFinal Fantasy เนาะ ผมชอบนะ ผมชอบแกตรงนี้ มันสนุกดีนะครับ แกเป็น King of the Final Fantasy ครับผม นะครับ ของประเทศไทยเนาะ ก็ชอบนะครับ แล้วแกเคยหายไปเพราะว่าแก เคยไปทำงานญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะครับผม ผมก็จะหายไปอย่างนั้น แล้วก็ บอกนะครับบอกแจ้งว่าหายไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับผมไม่มีแบบหายไปเงียบๆอยู่แล้วนะครับ จนกว่า <laughs> ถามว่ามันเงียบมันก็เงียบจริงนะถ้าไม่มีคอมเมนต์มาบอกว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปครับเนี่ยครับผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวังนะครับผมแต่ อาทิตย์นี้ยังไงก็ต้องมีคลิปลงนะครับผมขอรับประกันเลยครับผมฟันธงเลยยังไงก็ต้องมีคลิปลงแล้วว่าผมก็จะทำโปรเจกต์นิเกะด้วยนะครับ ใครที่รอโปรเจกต์นิเกะนี่ ขอ รอดูกันต่อไปครับผมทำแน่นอนนะครับผมชอบนิเกะอยู่แล้วยังไงก็ทำนะครับ นะครับ <coughs> เจ็บคอแล้ว <coughs> แล้วเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์นะครับออกมาบางคนนะย้ำนะครับว่าบางคนนะครับ
ลิเกอีกแล้วอ่ะโอ้ลิเกอีกแล้วอ่ะ
ทำไมคนมันชอบนิเกะจะเล่นทำไมคุณชอบ Zenless Zone หรืออะไรก็ไปเล่นเองดิอูหลุดปากหลุดปาก <laughs> อุ้ยอุ้ย อยู่โขกกำแพงก็จริงสามารถ Zenless Zone ผมเคยเล่นไหมเคยเล่นนะแต่แบบคือแบบเราจะไม่แบบพูดว่ากันหรือข้ามค่ายอะไรอย่างงี้ไม่เอานะครับผมล้อเล่นนะผมล้อเล่นนะผมล้อเล่นนะ ไม่เอาอย่างนั้นนะที่จริงผมชอบนะชอบ Zenless Zone แต่ว่า ผมไม่มีเวลาฟาร์มทั้งสองเกมนะไหนผมจะต้องทำคลิปอีกจริงไหมผมก็ต้องทำคลิปของตัวเองก็เลยแบบไว้ก่อนแล้วกันอีกอย่างผมมีเกมอื่นที่เล่นด้วยครับบางทีบางวันเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ทำ YouTube เนี่ยนะครับผมเพราะผมแบบ มีสังคมอะนะสังคมมันชวนนะครับ ครับผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ มันหลายเรื่องจริงนะครับผมพยายามแบบปรับตัวตัวเองอยู่นะครับก็ขอให้เวลาผมหน่อยนะครับผม ไม่ใช่ว่าผมจะทิ้งช่องไปนะครับไม่เคยคิดที่จะทิ้งช่องเลยนะครับไม่เคยนะครับผม เว้นแต่ที่มันหายไปนานจริงๆอ่ะเพราะอย่างช่องเก่าเงี้ยยกตัวอย่างนะที่ผมเคยโดนแฮ็กไปอ่ะอันนั้นอ่ะคือแบบ ต่อให้อยากจะเข้าไปแค่ไหนก็เข้าไปไม่ได้เพราะมันโดนแฮ็กไปแล้วครับผม ครับโดนทุกอย่างจริงๆผมผ่านมาเยอะกับบน YouTube แล้วนะที่จริงผมทำมาหลายช่องแล้วอย่างที่เคยบอกไปนะครับผมเดี๋ยวบอกอีกทีก็ได้อ่ะผมมี channel บน YouTube นี่ประมาณ 4-5 ช่องเลยนะที่เคยแบบรุ่งๆอ่ะแล้วก็แบบไม่ได้ทำต่อเพราะว่า เวลาช่วงชีวิตอะเนาะ ช่วงชีวิตคนเรานะประมาณนั้น บางทีเรื่องใหม่เข้ามาอ่ะเรื่องเก่ามัน กำไว้ไม่ได้แล้วมันต้องปล่อยไปแล้วอะประมาณนั้นอะประมาณนั้นขออภัยจริงๆนะทุกคนนะโอเคพูดมาเยอะแล้วน่าจะหลายนาทีแล้วขอเช็คหน่อยดิ 15 นาทีคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากมานั่งคุยกับทุกคนนะคลิปนี้ผมอาจจะ ลงในวันเดียวกันกับที่ อาจจะลงวันนี้แหละลงวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันเสาร์อะลงพร้อมคลิปโปรเจกต์เลยนะครับที่จะทำให้ทุกคนได้ดูโอเคก็ไม่น่ามีอะไรกันแล้วก็คลิปนี้ก็เปิดเพลงชิวๆฟังคุยกับผมฟังผมเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังนะครับผมเหมือนมันเป็น ช่วง เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะพอดแคสต์เหรอหรืออะไรวะเอาเป็นว่าผมมานั่งคุยกับทุกคนก่อนแล้วกันคลิปนี้นะครับมัน ไม่ได้มีอะไรนะคลิปนี้นอกจากมานั่งพูดแต่จริงๆมันมีนะมันมี มานั่งเล่าให้ฟังอะประมาณนั้นนะทุกคนนะอ่ะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคนก็ขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆนะครับที่จริงผมกะว่าจะเข้าฟาร์มนิเกะนะหลังจาก คลิปนี้จบ แต่ผมรู้สึกผมอยากแบบ งีบ งีบแบบ งีบพักซะหน่อยพักหายใจซะหน่อยเพราะว่าพอพูดเรื่องนี้แล้วแบบมันเหนื่อยเหมือนกันอ่ะไม่ดราม่าไม่ดราม่าโอเคเอาเป็นว่าก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะรอติดตามคลิปของผมในเสาร์อาทิตย์นี้ได้เลยครับ ก็คือเอาง่ายคือมันก็มาโผล่วันเสาร์แหละเพราะคลิปนี้จะลงวันเสาร์อ่ะไม่ได้ลงวันนี้หรอกนะครับผม ไม่ <laughs> ได้ลงวันศุกร์หรอกนะครับผมโอเคก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมจะทำอย่างแน่นอนครับ เจอกันครับทุกคน